สวัสดีครับผมอยู่กับ ช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง นี่กินข้าวแลงพี่น้อง กินข้าวแลงน้ำฟิงไฟไปน้ำครับผมมันหนาวครับผมนะ เดี๋ยวก็ค่อยใกล้ก่อนครับหนาวแห้งครับ อาบน้ำเย็นพี่น้องเลยเมื่อกี้นี่ อาบน้ำเย็นเลยยุก แต่ว่ากินข้าวกันหน้าเลยว่าสันดอก เดี๋ยว ก่อนอื่นก็พี่ครับ ให้ลูกน้องก่อน ก็ต้องหัวทั้งเนื้อเนาะ ทั้งหัวทั้งเนื้อเนาะ หิวข้าวแล้วพี่น้องเพิ่นหิวข้าวแล้วเอาตอนนี้ก่อนเอาไข่เจียวก่อน เดี๋ยวตาบอดจังเอาน้ำก้น ทั้งหัวทั้งเนื้อนี่เราให้เลย เอานี่ตาบอดเอานี่นี่ตาบอดเอานี่นั่นละนี่ละกินกินน้ำกัน ไปตำหมกทั่วพี่น้อง นี่ครับเราก็ตำแล้วเมื่อกี้นะครับ ตำหมกทั่ว ทอดปลานิ่นพี่น้อง ทอดปลานิ่นสองตัว ให้พี่น้องมาแซ่บๆน้องครับครับผม มันก็เลิกงานพี่น้องเลิกงานดึก เลยมาทอดปลาตำหมกทั่ว อาบน้ำพี่พี่น้อง ไปกินข้าวแลงเดึกจังหน่อยทุ่มกว่าๆเลยนะครับผม กินง่ายๆพี่น้องแบบบานๆเลยพี่น้อง ทั้งกินทั้งฟิงไฟพี่น้องเนี่ยอุ่นๆนะ ไปบอกลมหนาวพี่น้อง อืม อืม อืมนั่งเลยดิ กินแล้วเขาบอลเด้อนี่พ่อผู้บอลทั้งหลังน่ะที่นอนหมา ปูเพิ่นพี่น้อง เอา กินนำกัน มากินคำหนึ่ง คนกินคำหนึ่งพี่น้อง เอานี่นี่นี่ตาบอดเห็นบ่นี่นั่นละ มื้อนี้ลมบ่แห้งคือเมื่อวานพี่น้อง เมื่อวานนี้ลมแห้งครับแต่มื้อนี้อากาศเย็นครับผม เนื้อปลา อืม กินอยู่ก็ยังห้องอยู่จอกๆอยู่ท้องก็ได้ น้ำกัน ฟังเสียงธนูพี่น้อง ธนูวาว อืม อากาศเย็นพี่น้อง อืมก็แบบนะ เอาคนนี่เอา น้ำกัน ทั้งคนทั้งหมา ไปหาส่งพัสดุกะ ส่งยากพี่น้องเอ้ย งานเคอรี่มันเหลือหน่อยพี่น้อง เรียนอ้อมจังหวัดอำนาจอยู่ครับผม ไปทุกอำเภอไปทุกหมู่บ้านเอาโลด งานบ่หลาย คนงานเหลือหน่อยครับ เลยเลิกงานเดึกจักหน่อยบ่นี่ครับ อืม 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 แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ยามเที่ยงก็บ่ค่อยได้กินปานใดพี่น้องเขา ทั้งกินข้าวทั้งขับรถพี่น้องทั้งส่งพัสดุ มันละกินบ่แซ่บครับผม แต่จะจอดรถกินข้าว กะย้านส่งพัสดุเพิ่นบ่ทันพี่น้อง เพราะไป หลายหมู่บ้านหลายตำบลครับผม หนึ่งตำบล สองตำบลสามสี่ ห้า หกเจ็ดตำบลพี่น้อง จังหวัดอำนาจเจริญ หาส่งพัสดุพี่น้อง ตัวจะส่งแล้วค่ำพอดี เลยบ่มีเวลาจอดกินข้าว อยากหาซดก๋วยเตี๋ยวร้อนข้างทางก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย อย่ามันค่ำก่อน แต่บ่นั้นพี่น้องยังโทรนำอยู่ ยามใดสิฮอดน้อพัสดุเพิ่นยังว่า งานส่งก็น้อย พนักงานส่งก็บ่ค่อยมีพี่น้อง เบิดจังหวัดอำนาจ มีคนส่งเคอรี่อยู่ประมาณสิบ สามสิบสี่คนนี่แหละพี่น้อง มันเลยส่งบ่ทันครับผม งานมันน้อยครับ คนก็น้อยคือกัน อืมแล้วเหรออืม ลืมตัวนี้ นี่เนื้อมันนี่เนื้อมัน นุ่มกัน แซ่บๆน้ำพร กินแล้วก็นอนเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวพ่อเอาหนังมาจีให้อีก จีหนังงอตะห้อง อืม อืมแต่บ่กินนะอ๋อ หิวข้าวพี่น้อง ไปกินข้าวแซ่บจักหน่อย ข้าวเที่ยว ข้าวเที่ยงกินสองสามคำพี่น้องเอ้ย นะจอดกินข้าวอยู่ แยกน้ำปีกเนี่ยครับประมาณห้านาทีเนี่ยครับผม กินข้าวอยู่สองสามคำเที่ยง ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่นะครับ ได้หิวข้าวบัด อืม แบบครับ อืมแล้วบน อืม อยากตัวเฮา อ๋อ กินหลายๆยามขึ้น กินจนอิ่มเลยพี่น้องเนาะ เนาะคำสุดท้าย บ่ได้ตัวนี้ ให้มาซะพี่น้องเอ้าคำสุดท้าย เอาแต่หน้าตาบอดกินลงไป เอาขวมมาเลย นี่ อิ่มบ่ดีพี่น้องเอ้ย เอา ตามนี้ละพี่น้องเอ้ย มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วครับผม ช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง บ่ค่อยเฮ็ดคลิปปานใดพี่น้องเอ้ย ยากค่าส่งพัสดุอยู่ หรือเลิกงานดึกจักหน่อยเด้อบ่บ่มีเวลาทำคลิปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ